ถึงฝนจะตก ถึงแดดจะออก ถึงฟ้าจะร้อง การเป็นครีเอเตอร์ก็ไม่หยุดการทำงานเพื่อนๆ จ๋า การเป็นครีเอเตอร์นี่บ่มีมื้อใดที่เป็นมื้อหยุดดอกพี่น้อง คันมื้อใดเฮาหยุดเหรียญเฮาก็บ่ขยับเนาะจ้าเนาะ คันอยากให้เหรียญขยับเฮาก็ต้องหมั่นขยันลงคลิปนะคะ เพื่อนๆ จ๋า ถ้าเราไม่หมั่นขยันลงคลิป แล้วจะให้ระบบไปดันตรงไหนล่ะคะเพื่อนๆ เราก็ต้องหมั่นขยันลงคลิปแม่นบ่เพื่อนๆ จ๋า คอยศึกษาไปจ้าเพื่อนๆ เป็นครีเอเตอร์เฮาก็บ่ต้องไปกดดันอิหยังหลายจ้า มีคลิปอันใดลงเฮาก็ลงไป แล้วก็ศึกษาหาความรู้ไปในโตเนาะจ้าเนาะ คันบ่รู้จักกฎของชุมชน บ่รู้จักกฎกติกาของเฟซบุ๊ก ก็ค่อยหมั่นศึกษาไปล่ะจ้าพี่น้องจ๋า ค่อยเป็นค่อยไป เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ดีเองจ้า เริ่มจากศูนย์ ทุกๆ คนที่เป็นครีเอเตอร์นี่เริ่มจากศูนย์ กลายไปเป็นร้อย เป็นพัน เป็นแสน เป็นล้าน ก็เพราะว่าหยังวะติ เพราะว่าความขยันพี่น้อง คันเฮาบ่ขยัน เปิดโหมดมืออาชีพแล้วเฮาบ่ขยัน โอ้ย มื้อนี้บ่ลงก็ได้ดอก มื้ออื่นจั่งลง อันนี้ก็บ่ดีพี่น้องจ๋า ทุกสิ่งทุกอย่างเฮาก็ต้องให้เวลากับเฟซบุ๊ก เพราะว่าเฮามาเปิดโหมดมืออาชีพมาทำงานกับเฟซบุ๊กแล้ว เพื่อที่เฮาสิส่งงานให้พี่ AI เนาะจ้าเนาะ ให้เพิ่นพิจารณา นั่นคือระบบของเพิ่น มีหน้าที่นำส่งคลิปแต่ละคลิปเนาะจ้า ก็ขอให้เพื่อนๆ เข้าใจเนาะจ้าเนาะ หมั่นขยันลงคลิป เห็นเพื่อนไม่เลื่อนผ่าน เข้าไปมีปฏิสัมพันธ์นั่น เฮ็ดคือเพิ่นว่าเลยพี่น้องจ๋า คันช่องของเฮาบ่ไปมีปฏิสัมพันธ์กับช่องอื่น ช่องของเฮาก็เงียบพี่น้อง หมู่พวกก็บ่มาหา สิให้เขามาหาจั่งใด แต่เจ้าของยังบ่ไปหา ยังบ่ไปมีปฏิสัมพันธ์กับหมู่กับพวก แม่นบ่พี่น้อง สิให้หมู่มาหาได้จั่งใด แม่นบ่จ้า นั่นล่ะ พี่น้องจ๋า ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับเพื่อนๆ สู่ผู้สู่คน ครีเอเตอร์สู่ผู้สู่คน ที่เข้ามาให้กำลังใจกัน เข้ามาสนับสนุนกันเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ สู่ผู้สู่คนล่ะจ้า ที่หยิบยื่นโอกาสให้สิ่งดีๆ ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณเฟซบุ๊กหลายๆ ที่เฮ็ดให้มีที่ยืนเนาะจ้าเนาะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปยาว มายืนยันตัวตนให้ทางเฟซบุ๊ก ให้ทางระบบเพิ่นจดจำใบหน้าและน้ำเสียงของเฮา ที่พ่อแม่เฮาให้มานี่ล่ะพี่น้อง นี่คือเอกลักษณ์ของเฮาเลยพี่น้องจ๋า หมั่นขยันออกกล้องบ่อยๆ คันเฮาขยันออกกล้องลงกล้อง คันผู้ใดผ่านเครื่องมือการสร้างรายได้แล้ว ก็สิมีโฆษณาเข้า เพื่อนๆ เห็นโฆษณาก็อย่าเลื่อนผ่านเด้อจ้าเด้อ ระบบเพิ่นสิได้เปิดค่าการมองเห็นให้เฮาได้มาพ้อกันแม่นบ่พี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ ไว้คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า